สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับปืน Kimber นะครับ เป็น Kimber รุ่นไหนเรามาลองเปิดกล่องแล้วก็ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ Kimber ตัวนี้นะครับเป็น Kimber Rapide นะครับขนาด จุดสี่ห้า เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ขนาดลำกล้อง ห้า นิ้วไซส์มาตรฐาน นะครับตัวปืนนะครับโครงปืนและสไลด์เป็นวัสดุสแตนเลสนะครับรมดำทำผิวเคลือบสีดำด้วยกรรมวิธี ของ Kim Pro ทู นะครับ ก็ น่าจะเป็นแบบ การทำผิวแบบคล้ายๆแบบ ดี แอล ซี นะครับ Diamond Like Carbon ตัวสไลด์นะครับมาดูกันชัดๆนะครับรุ่นนี้มีรายละเอียดที่ ค่อนข้างน่าสนใจหลายอย่างนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นปืน เป็นปืน ต่อสู้นะครับขนาด เป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง ปืนต่อสู้ full size ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่ผม ถูกใจมากๆนะฮะ สไลด์นะครับกัด ร่องนะครับแล้วก็เจาะรูสไลด์เพื่อลดน้ำหนักเพื่อให้ทำงานได้ รวดเร็ว ว่องไวขึ้นนะครับซึ่ง Rapide เนี่ยก็จะแปลว่ารวดเร็ว นะครับสไลด์นะครับ สปริงสไลด์เนี่ย นุ่มมากนะครับดึง มันไม่เหมือนจุดสี่ห้ามันเหมือนมันเหมือนเก้ามมมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ สไลด์นะครับ Serration มีทั้งหน้าและหลังนะครับลายกันลื่น ตัวนี้ไม่กัดมือนะครับไม่ ไม่ลื่นนะครับแต่ก็ไม่กัดมือ ไม่คมมาก ศูนย์นะครับอยากให้เห็นเลยตัวนี้เป็นศูนย์แบบ พิเศษมากๆนะครับจะมา เป็น True Gold รุ่น จี เอฟ เอ็กซ์ Pro นะครับศูนย์ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะกลางวันเนี่ยจะเป็น fiber optic กลางคืนจะเรืองแสงเป็น night sight นะครับมีทริเทียมในตัว ในศูนย์ตัวนี้ก็มี ขายดีนะครับเป็นศูนย์ที่ขายดีมากนะครับในปืนหลายๆแบบนะครับ Kimber ตัวนี้ใส่ ใส่มาให้เลยในปืนรุ่นนี้ นะฮะหลังอ่อนประมาณนี้นะครับไกตัวนี้เดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลย พี่ชินนะครับเจ้าของปืนก็ ซื้อมาเมื่อวานนี้ก็มา ให้ผม รีวิวแกะกล่องดูเลยนะครับ Housing นะครับด้านหลังเป็นร่องสี่เหลี่ยมเป็นกัดลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีบ่อแม็กด้วยนะครับผายปากบ่อแม็กเพื่อให้ใส่แม็กได้ สะดวกแล้วก็ถนัดขึ้นนะครับแมกกาซีนจะให้มาสองตัวนะครับเป็น Kimpro ไอตัว Kimpro เนี่ยแม็ก Kimpro จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาจะแถมส้นแม็กมาให้หลายขนาดนะครับมีทั้ง ส้นแม็กแบบหนาแล้วก็ส้นแม็กแบบบางนะครับเพื่อให้เราเลือกใช้ได้ตามความชอบของเรา เมื่อใส่แม็กตัวนี้ใส่ส้นแม็กแบบหนาไว้นะครับใส่แม็กแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะ checker หน้าด้ามนะครับเป็นลายเกล็ดปลา เป็นลายเกล็ดนะครับสวยงามอะสวยมาก แล้วก็ grip ได้ถนัด นะครับ ประกับด้ามนะครับตัวนี้เป็น จี สิบ ลายพิเศษของเขานะครับเฉพาะ Rapide โดยเฉพาะเลย น็อต ประกับก็เป็น แบบ หกเหลี่ยมมาให้แล้วนะครับ safety เป็นทำ safety สองฝั่ง ได้ทั้งถนัดซ้ายและขวา ตัวปืนนะครับน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีแล้วก็ ตัวการจับถือนะครับสมดุลปืนเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองชั่งน้ำหนักให้ดูว่าตัวปืนเปล่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่แล้วก็ใส่กระสุน พร้อมเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะครับลำกล้องเป็นสีทองนะครับตัวนี้สะดุดตามากนะพอเขา ตัดกับ ปืนสีดำแล้วก็เจาะช่องเอาไว้มองเห็นลำกล้อง มัน สวยแล้วก็สะดุดตามากนะฮะ ลำกล้องเนี่ยก็จะเป็นทำผิว แบบไทเทเนียมไนไตรนะครับ ทนทาน นะไม่ไม่มีลอกแน่นอน นะตัวนี้ สีทองตัดกับสีดำมัน มีเสน่ห์มากนะครับตัวไกก็จะเจาะช่อง ก็เป็น เอกลักษณ์ของรุ่น Rapide นี่อีกเหมือนกัน นะครับ ศูนย์หน้าเนี่ยจะ เป็น fiber optic นะครับตอนกลางวันเป็น fiber optic มีกรอบสีส้ม เพื่อให้จัดเป้าแยกเป้าหมายได้ชัดเจนนะครับศูนย์หน้ามองเห็นได้ชัด นะครับ ประมาณนี้สวยงามมากนะครับปืนเป็นสไตล์คลาสสิก รางไม่เต็มนะครับแล้วก็ตัว ตัว guide rod นะครับเป็นแบบ mil-spec ไม่ใช่ guide rod ยาวนะครับเป็น guide rod guide rod สั้นนะครับ นะครับ อ่ะเรามาดู น้ำหนักปืนกันดีกว่านะครับเมื่อชั่ง ชั่งปืน ปืนเปล่านะครับตัวปืนที่เราไม่ได้ใส่กระสุน น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด กิโลนะครับ หนึ่งพันหกสิบห้า นะประมาณนี้นะแล้วก็ นะครับมีกระสุน ในแม็ก แปด นัดหัว Full Metal Jacket สองร้อยสามสิบ เกรนนะครับ เสียบเข้าไป น้ำหนักก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม นะครับ หนักนิดนึงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยความนุ่มนวลในการยิง นะฮะ อ่าถ้า แม็กเปล่านะครับถ้าแม็กเปล่าอยู่ที่เท่าไหร่มาดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดแม็กเปล่าไม่มีกระสุนนะครับก็จะหนักอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กรัมนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนสเปคละเอียดละเอียดนะครับความสูง กว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะ อยากจะ รู้นะครับก็ลองเปิดดูในสเปคของตัวปืนในเว็บของ Kimber ได้เลยนะครับเรามาดูของแถมกันนะครับเมื่อกี้ ลืมไปนะครับข้ามไปตัวของแถมตัวนี้สำคัญมากนะครับ เปิดกล่องนะครับใต้ฟองน้ำออกมาก็จะมี ของแถม มาให้นะฮะมี อะไรบ้างฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือของ Kimber ตัวนี้เพื่อนๆ ซื้อปืนมาผมอยากให้อ่านนะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ ควรรู้นะครับ กระสุนตัวไหนห้ามใช้ตัวไหนไม่ตัวไหนใช้ได้อะไรพวกนี้นะครับปืนแต่ละแบบแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันไปนะครับตัวนี้ก็จะมี หลายอย่างเลยนะแล้วก็มี ผ้าเช็ดปืนนะครับตัวนี้ ก็จะเป็น ก็จะเป็นตัวที่กันสนิมนะครับ ของ Shooter Choice นะแถมมาให้ด้วย นะบางคนซื้อปืนมาก็ไม่ค่อยจะแกะออกมานะครับไอตัว <laughs> ของแถมเนี่ยไม่ได้แกะออกมาก็ไม่รู้ว่ามันแถมเขาแถมอะไรมาบ้างนะครับมีสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ Kimber ด้วยนะ โอ้อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะฮะสติกเกอร์ Kimber นะครับติดรถนะครับ ติดท้ายรถติดอะไรสวยงามนะครับเรียกแขกได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ มีพวกใบรับกันอันนี้เราก็คงอยู่ในเมืองไทยก็คงไม่ได้ใช้นะครับ มีนามบัตรมีอะไร แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวสำคัญตัวไข บูทลำกล้องนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะว่ามันแน่นมันแน่นมากแล้วก็ จะได้ใช้บิดได้นะฮะ ยังนะครับยังไม่หมดยังไม่หมดแค่นั้นยังมี เครื่องมือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ประแจที่สำหรับไข ศูนย์หลังนะครับไขตัวหนอนศูนย์หลังถ้าเกิดยิงๆไปแล้วคลายนะครับประแจอยู่ใน อยู่ในถุงนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อมารุ่นนี้ประแจมันอยู่ในถุงนะครับ แล้วก็มีส้นแม็กนะครับอย่างที่ผมบอกเรียนไว้ตอนตามตอนต้นว่า มันมีส้นแม็ก เปลี่ยนได้หลายแบบ หลายขนาดนะครับมีทั้งแบบบางแล้วก็แบบหนา แล้วก็ตัวนี้เป็น safety flag นะครับเอาไว้สำหรับ ใส่ตรงนี้ ใส่ในลำกล้อง แสดงว่าปืนไม่มีกระสุนอยู่นะครับปืนปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะฮะ เขาก็จะแถมมาให้ โอเค ก็คง อ๋อมีกุญแจนะครับเป็นกุญแจ กุญแจล็อกปืนนะครับบ้านเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ นะครับตัวนี้เอามาล็อกจักรยานก็ได้หรือเปล่าไม่รู้นะก็น่าจะได้นะฮะก็ บ้านเราไม่ได้ใช้แต่ในอเมริกาเขา หลายๆรัฐเขา กำหนดเอาไว้เลยนะครับว่าตัวปืน ที่ขายในอเมริกาเนี่ยคือต้องมีนะไม่มีไม่ได้นะครับเป็นข้อบังคับของเขา มาเมืองไทยก็ยังไงก็ได้นะครับ โอเคนะครับในการแกะกล่อง ลองดูปืน Kimber Rapide ขนาดจุดสี่ห้า ลำกล้องห้านิ้วนะครับก็คงจะ มีประมาณนี้นะครับ คิดว่าผมคงไม่ได้หลงลืม ส่วนหนึ่งส่วนใดไปเนาะ อ่าเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมลองยิงให้ดูนะครับว่าปืนกระบอกเนี้ย ยิงดีแค่ไหนนะครับศูนย์ จับเป้าได้เร็วไหมแล้วก็ ศูนย์ตรงหรือเปล่านะครับ มาดูน้ำหนักไกอีกอย่างดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ชั่งไกแต่แต่ประมาณประมาณไว้ว่าไกเดิมตัวเนี้ยนะครับ ก็จะประมาณ สี่ปอนด์นะครับ จากที่ดึงดู วัดดูกัน โอ้ ไกอยู่ที่สามปอนด์ครึ่งเองนะฮะ อันนี้เดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาจากโรงงานก็แบบนี้เลยนะ ชั่งกันเห็นๆนะครับ สามปอนด์กว่าเองนะผมถึงว่ามัน มันทำไมมันถึงเบากว่าปกติเขานะครับเบาจริงๆด้วยนะครับสามปอนด์กว่า ไกก็หลุดคมนะครับหลุดดีนะ นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับตัว ศูนย์ ทูโก ที เอฟ เอ็กซ์ Pro เนี่ย ตัวศูนย์ของเขาจะออกแบบมาให้เกาะขอบเข็มขัดนะครับเกาะขอบเข็มขัดขอบกางเกงนะครับเพื่อขึ้นลำได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับซึ่งปืนตัวเนี้ย พอมาอยู่กับศูนย์ต่อสู้แล้วก็ใน อุปกรณ์หลายๆอย่างที่เขาให้มาเนี่ยมัน ก็เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง ห้า นิ้ว full size ที่เป็นปืนต่อสู้ที่ สมบูรณ์แบบที่สุดอะผมว่านะ ความคิดผมนะครับผมชอบผมชอบรุ่นนี้มาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับแต่ว่า บอกตรงๆว่ายัง <laughs> ไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับราคาที่ พี่เขาซื้อมาก็แจ้งมาว่าประมาณแสน แสนกลางๆนะครับ ผมถือว่าก็ไม่แพงมากนะ เล่นได้นะครับเล่นได้เลย Kimber ตัวธรรมดาตอนนี้ราคาก็ไปไกลแล้วนะครับด้วยค่าเงินด้วยอะไรเนี่ย ปืนที่เข้ามาใหม่ๆตอนนี้ราคาราคาขึ้นกันน่าดูนะครับ โดยเฉพาะปืน custom นะฮะ โอเค ก็การแกะกล่องลองดูนะครับปืน Kimber Rapide จุดสี่ห้า วันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณพี่ชินเจ้าของปืนนะครับที่ กรุณานำปืนมาให้เรา เปิดกล่องลองดูนะครับเพื่อเป็นรีวิวเพื่อเป็น ความรู้แล้วก็เป็น ตัวเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจซื้อปืนรุ่นนี้นะครับจะได้มีข้อมูล อีกทางหนึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ